แซ่บเลยนะ พี่น้องเบิ่งมือพี่น้อง <laughs> อยากบอกบ่กินครับผม มือเดมาก้อนแล้ว เอาไป ตัวใหญ่ไปเลย <laughs> ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมนะฮะ Peejaa ครับผมนะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอิหยังมากมายดอกพี่น้อง มา บ่ได้จัดโดนแล้วครับผมนะ เป็นเมนูต้มปลาหลดนะครับ นี่เป็นเมนูต้มปลาหลดแซ่บๆ พี่น้องมึงดูตะโตไง โอ้ยเนาะ นี่ครับผมนะ ปลาหลดนะครับ บ้านๆสดๆนะครับ สดจากบ่อเลยนะเนี่ยนะ ต้มส้มแซ่บๆครับผมนะ กินกับนี่ละ นี่พริกผง <laughs> บ่แม่นแจ่วดอก เป็นพริกผงโฮยเกียครับผมนะ แล้วก็ได้เป็นเอามะระนะครับ เอามากับ โอ้ หอมพี่น้อง มาพี่น้องมา โอ้ ข้าวกันฮ้อนนะพี่น้อง มึงอายข้าวครับผม นี่ข้าวฮ้อน โอ้ย ข้าวฮ้อนในบัดเนี่ยกินยากเลยเนาะ <coughs> จดน้ำกันพี่น้อง มัน นี่ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง ปลาหลดกิโลนึงนะครับ บ่รู้ว่าจะซดเบิดบ่นะ ลองมึงก็แล้วกันพี่น้อง ถ้าตัวใดมันใหญ่หลายนะครับ ก้างมันหลาย ระมัดระวังในการกินกันแล้วกัน <laughs> มันยับยาบพี่น้อง มีแห้งมีแห้งไหม บ่ได้กินโดนแล้วครับผมนะต้มปลาหลดนะ มันคล้ายๆ นะผู้ใดกินนะครับระวังระวังก้างจะแล้วกัน นอกไม้พี่น้อง <laughs> อยู่หลังกล้อง สวัสดีพี่น้องด้วย นะ นั่งสวัสดีพี่น้องด้วย
สวัสดีครับผมน้อง Peejaa ครับ
กินน้ำบ่ล่ะ
เอาเลิศ
นะลองชิมมึงตัวด้วย อ๋อมันแซ่บเด้อเอาตัวน้อยเอาตัวน้อยก็ได้เอากินปลาเสียมเอาซะเอาอันนี้ปลาเสียมเนี่ย
เอาเลิศ
เอา อันนี้ปลาเสียม เขาเอิ้นว่าเกียบปลาไหลกินน้ำแกงพี่น้อง <coughs> โอ้ยไปจุ่มหาผมอีกแล้ว สมัครบักพริก ไหนจับป่ะ เอาลองมึงปลาหลดเอาอย่าไปกินก้างเด้อ เสียไอ้นี่รอกินช่วงเนี่ยมันนะเอาไอ้ซิมคำนึงก่อนก็แล้วกันเอา นี่เอา มันแซ่บมันบ่คือปลาโหลดเอ้ยมันบ่คืออัน ปลาไหลเอาซิมเมืองเอานี่ซิมเมือง มัน แม่นวะ มาเดี๋ยวมาจ้ะนะเอา นี่เอาเฮียนกิน ระวังก้างเด้อ เห็นบ่บอกแล้วมันพี่น้อง ก็สักใครผมบอกให้กินซะเนาะ <laughs> ปลาโดดนาเนี่ยมันก็คือปลาโดดนาฝน นะนาฝนมันออกจากข้าวไง เจ้าสุดท้ายเอาข้าวเดียวเบิดเจ้าเลยพี่น้อง ไก่มาวนผมอีกแล้ว ผมจะกินแต่ตัวง่ายๆนะครับเพราะว่าปลาหลดมันกิโลนึงพี่น้อง นะเรียกกินแต่ตัวง่ายๆแบบเนี้ย นี่ผม จังไหนขอท่าว่า แซ่บ เข้าก็ติดมือแม้ขนาดผมไม่ได้ลงกินตุ่มเลยพี่น้อง นะครับ เอาละพอละพอละพี่ตัวไม่ก็มีอยู่เอา เนี่ย โอ้แหนจนนั้นกระดูกจนสิบ่มีพี่น้องไม่ให้ไก่กินแล้วกระดูกก็ได้ <laughs> พี่จ่าบอกแล้วนะครับว่ามันแซ่บนี่เห็นว่าตัวง่ายอ๋อนี่ไอ้ไว้ให้เรียนมึงไข่เต็มท้องมึงดูคุณนะโอ้ ง่ายแหละมันกระบดยาก เขาพอละ โอ้เขาทา จำเป้ไปก็ผม เจ้าตัวง่ายแบบนี้ มันจะแซ่บคนละแบบนะ เอาทา อ๋อ ตัวเนี่ยแซ่บเลยนะ พี่น้อง เบิ่งมือพี่น้อง <laughs> อยากบอกบ่กินครับผม มือเด้มาก้อนแล้ว เอาไป ตัวใหญ่ไปเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยวแซ่บบ่ เอา เดี๋ยว ลองกินตัวน้อยมึงเหรอ บวมเลย บวมเลย บ่มีก้าง ไง เขาท่าบ่ เจ้าตัวใหญ่ระวังก้างนะ เดี๋ยวว่าอ้ายบ่บอก สำหรับพี่จ่าก็นะครับนะ บ่ต้องอย่างมากมายเดี๋ยวพี่น้อง บางคนก็มักนะต้มปลา บางคนมักกินหัวพี่น้อง มักกินหัวปลา เดี๋ยวผมจะจ่งหัวปลาหลดไว้ให้บ่ <laughs> จ่งหัวปลาหลดไว้ให้ คือจะคักนะพี่น้องนะ ไอ้บ่เนี่ย
พอละ
ฮะ พอแล้วบ่ เอาพอกับพอซะนะ เอา โอ้ แซ่บพี่น้องนะครับ ผมบอกเลยนะ ปลาหลดนาเนี่ย โอ้ย มันหยาบๆ อยู่ ปาดทั่ว ขอท่า คักกว่าแอปเปิ้ลอ่ะ ใส่จิตใส่สำนึก คิดว่ามันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีบางท่านก็คิดว่ามันเป็นสตรอเบอรี่อ่ะ โอ้ หัวออกให้ไกล ตัวใหญ่เบิดแล้ว น้องก็แซ่บแล้ว เอาอีกตัวนึง เอาตัวสุดท้ายก็แล้วกันนะ โอ้ กินสะใจ ไข่เต็มท้อง เอาละพี่น้อง อ่ะ พี่น้องเอาละนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นต้มปลาหลดบ้านๆนะครับนะ ซึ่งมันหากินได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าปลาหลดเนี่ยนะครับ มันจะแซ่บกับช่วงนี้แหละครับผมนะ ช่วงหน้าหนาวไปหาหน้าแล้งนี่แหละพี่น้องนะครับ มันหยาบๆเลย ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมได้มากิโลนึงครับ ไปสั่งเพิ่นไว้ในบ่อเลยครับผมนะครับ พอดีเพิ่นนั่นมาซื้อบ่อสูบปลาพี่น้องนะครับ ก็เลยไปสั่งเพิ่นว่าผมต้องการปลาหลด 1 กิโล <laughs> บ่แม่น 1 กิโลดอก ผมเหมาแหละ ปลาหลดได้เท่าใดผมก็เอาครับพี่น้องนะ ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอก ว่าอ้ายเพิ่นก็อยู่บ้านผมนี่แหละนะ เพิ่นเดินสายนี่ครับผมนะ เดินสายหากินแบบนี้ ก็บ่ต้องอีหยังมากมายนะ ปลาหลด โอ้ แซ่บอีหลีครับผมนะ เพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปผมอยู่นะครับ แซ่บคักแซ่บแน่ ป๊าดโถ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะ ตัวใหญ่มันมีบ่หลายนะครับ มันมีบ่หลาย ส่วนมากมีแต่ตัวน้อยๆแบบเนี้ยพี่น้องนะครับ เนี่ย ส่วนมากมีแต่ตัวน้อยๆแบบเนี้ยนะ ถามว่ามันกินแซ่บบ่ มันก็กินแซ่บ แต่ว่ามันคาแข้วผม บ่แม่นหยังดอกนะครับ มันตัวน้อยโพด <laughs> เอา สุดท้ายก็ล่ะพี่น้องนะครับ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมายดอกพี่น้อง เอาแวะมาน้องก็ที่แรกว่าบ่กินนะครับ พอเอิ้นมาให้ชิมว่าซั่น โอ้ย มือเดมาแล้ว ผมยังบ่ได้เอาให้อยู่พี่น้อง แซ่บหลาย
ชิมมาสิ
เอาไปอีกตัวหนึ่งซะ เอาไปอีกตัวหนึ่ง <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จ่ากับน้องนะครับ ที่ขอตัวจากลาพี่น้องวันนี้แหละครับ สวัสดีครับผม